ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบพ่อกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยนะครับเนาะ พามาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าหั่นละ
หัวค่ำแน่แจ้งแน่
มาหัวคำหัวคำ มื้อนี้กับมากับ น้องสาวน้องชายเนาะปุ่น
ทางพุ่นกำลังลงรถพูนไอ้นี่พูนสาวเล็ก
มาพ่อกันทั้งปุ่น อ่าสาวเล็กสาวเล็กมักเลาะ
ฮะ
กับเบานี้
ปะจ้ะเห็นบ่เห็นบ่
มากับมาพ่อแล้วพี่น้องมามาจอดรถขาน้อง
เห็นบ่น่ะ มานแล้ว
กับมาพ่อเห็ด
เห็นบ่นี่
นี่ โอ้ยงามๆเลย
งามๆเลย
สางเลยเนาะ
มองจอดรถอะโหลด โอ้ยสุดยอด แบบงามดอกยางใหญ่เด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
นักดีขนาด
อ่ะไปเดี๋ยวเราสิลุยต่อ เป็นจังใดจังค่อยว่ากันบัดนี้ปะ
ไปไปลุยกันสิหมานบ่
เขาไข่อีกแล้ว ตุ้มตุ้ม เขาไข่แท้โอ้ยเขากินหากเมิด เดี๋ยวแต่แบบนี้กำลังขึ้นอีกแล้วโอ้สอง นี่ งามแต่ไอ้ เอาอ่อนปุ่นก่อนบ่ เออ
งามครับ
มันอยู่ไกลเนาะอ่วมมาเลยฮะ อายมาพี่มานี่ เยี่ยมมามันไม่ไกลกันจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้ำก็เข้า
โอ้ยน้ำนี่วะ อายมามาโหลดอายมาโหลดพุ่นทั้งพุ่นดอกเห็นแต่หัววะ
แม่น โอ้ย
ได้อยู่เนาะเอานี่นะ
ใจล่ะ
นี่นี่นี่ เออ
โอ้ย
นั่นละ เออ ไป นี่เหงาเลยกำลังขึ้นใหม่เด้
อืมกำลังโผล่
อืม
โอ้ย หักจ่อย
อืม มาเป็นยังเออพี่น้องบ้านเฮามาตัวนี้ <laughs> พวกน่ะอ้วเนาะ
อืม เบิ่งอ้วนเบิ่งอ้วน
ไปพี่อีก
เบิ่งไฟเฮา
อะไรคะ เอ้าทำไมมันเล็กจัง
อืมคนละอย่างก็ไฟตัวเลย
มานี่มานี่มา ไอ้เปิดไม่เหงาใหม่ เงาใหม่ขึ้นเออกำลังพูขึ้นได้
อืม
อืมเอาขึ้นมา เฮ้ยอ๋อบางใหม่ๆอีก เปิดแห้งหดบ่
อืม
คักโพดเออ
หักเลย
อ่ะแล้วก็เปิด <laughs> อ่าอยู่แบบไกลเลยมันเป็นหมุนหน่อยอุ้ยงามเพียงไอ้
อืมสองดอกงามๆเลย
โอ้โหสุดยอด หันไปเห็นยัง อุ้ยขาลายตัวนี้อ่ะ
ถึง ขาลาย
เออ ดอกหนึ่ง เออเอาทั้งปุ่นโอ้ยแม่นเหมือนตัวนี้ไอ้
เป็นข้าวแป้ง
เออ แกงแสบเลยเนาะปุดปุดบ่ไอ้
แมน
อืม นี่อีกไอ้ ดอกหน่อยเนาะ กำลังขึ้นไหม อืมงามๆอีกแล้ว
อืมงามนี่
แขนดีแฮงนะ
สองดอกคู่กันเลย
งามคู่กันเลย โอ้ อืม อืม
อืม
นี่ดอกอวบๆเด้เออ
ขาไหม
ขาลายจ้า สองดอกเลย นี่ เห็ดผึ้ง เออ นกขุมหรือเขาแป้งอะละ อ๋อเปิดออกมีแต่ดอกน้อยๆตาย
อืม
โอ้ยดอกน้อยอยู่ข้างล่าง ไปเอาดอกใหญ่มันเนาะอ้าย จ้ะ ขาลายอีกดอกจ้ะ ขาอวบๆเลย แค่มาเห็นแต่ขาวขาวมาเปิดใบตองแล้วมาว่าเห็ดผึ้งเขา อิหยังคือว่าดอกน้อยเนาะบัด โอ้ย เบิ่ง แม่นบ่ เขาก็เว้าอยู่เด้ว่าเห็ดระโงกมันสิออก เบิ่ง อีหลีแท้ๆเลยนี่ ระโงกแท้ เขาอิหยังสิมาอยู่ในเอาแท้โอ้ยเนาะ ลึกโพดผึ้งเขาตัวนี้ หายากนะวันนี้นะ
มันนี่หายาก
อันเมื่อวานนะฝนก็ดันลิ้นลุยกับอะไรเนาะอายเนาะ นี่พอสักทีเห็ดผึ้งเขาดอกใหญ่ๆ นี่จ้าดอกใหญ่แห้ง เฮ้ยพี่น้องจะเป็นหายากหาเย็นมึงจ้ะ มูดอยู่ในหลืบพุ่น เห็ดผึ้งเขาโอ้ย เอายากแท้เนาะ นี่ นี่ นี่กำลังขึ้นนะโอ้ยนั่น ถือจ้อย <coughs> นี่ โอ้ยดอกน้อยข่อยชูนเปิดถือหมดแล้ว เนาะกลางมัน หนึ่ง งามเลยนี่เห็นไหม โอ้ย
อืม
ลูกก็บ่เห็นเห็ดบ่ อืม นี่จ้ะ เห็นบ่ อืม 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 มีแต่ห้อยเขาเคลียร์เนาะค่ะเนาะเราก็ส่องเบิ่งใน ช่องว่างที่มันเหลือ ดอกนึงเหลือตาเขาไว้จ้ะ มีอีกอยู่เด้อดอกนึงแนมเห็นแล้ว ปุ่นปุ่นดอกน้อย นี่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  อืม ผึ่งสองดอกนี่แม่ เป็นคู่กันเลยขาต่ำ ดอกตูม โอ้ย เอาได้บ่ละอ้ายดอกนี่ ระวังระวัง
สบายมาก
อืม
นี่ดอกหนึ่งเอ้ย
เอา นี่เบิ่งเด้อมาเบิ่งอันนี้ต่อ
อืมดอกใหญ่ขนาด
ใหญ่ดีเนาะ โอ้โห จุ่มใหญ่ๆเลย จุ่มๆน้อยๆงามอีกแล้ว อีกดอกหนึ่ง ทางนี้นี่ ดอกสวยๆเลยงามเลยอันนี้ แบบใหญ่
อื้อหือ
เต็มมือเลย จ้ะงะแล้วเออออกจากป่ามาแล้วโอ้ยมื้อนี้มาสรุปผลงานกัน สู้แล้วสู้บ่ไหวบ่ได้เต็มตา แต่ก็เกือบเต็ม เอามื้อนี้กะ เบิ่งผลงานเฮาเขาไข่เห็ดผึ้งโอ้ยมื้อนี้คนหลายแฮงพี่น้องปานเวียนเทียนเลยเนาะอ้ายเนาะโอ้ยหลายอีหลีสู้บ่ได้ต้องเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่า เอามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะมื้อใหม่ค่อยมาสู้ใหม่ <laughs> สิสิว่าจั่งใดเนาะเห็ดมันก็เริ่มน้อยลงแล้วล่ะ เพราะว่าคนหลายแฮงไปพี่น้อง
มันถึงมือวันหยุดพอดีเด้
เออแม่นอยู่มื้อนี้เป็นวันหยุด
อืม
ลืมไปมื้ออื่นก็วันหยุดต่ออีกหยุดหยุดต่อยาว
คือสามมือนี่
อืม
เฮ็ด
น่าจะ
บ่น่าโป่งท่านหรอก
เออป่าน่าจะบ่เงียบเหงา <laughs> ช่วงนี้ เอ้าเราก็สิเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้อง ช่วงสุดท้ายก็ฝากพี่ฝากน้องเราฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้วนเตี้ยพาตะลุยนำเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็พิกัดอบต.สร้างทอเราก็สิเดินทางกลับบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีค่ะ